สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของแพทย์ได้แก่ กุมารแพทย์ และสูตินารีแพทย์นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทของแพทย์ กุมารแพทย์ หรือคนทั่วไปเรียกว่าหมอเด็ก มีหน้าที่หลักก็คือการดูแลเด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจและวินิจฉัยโรค การสั่งยารักษา การติดตามดูอาการ การเจริญเติบโต และพัฒนาการของเด็ก รวมไปถึงการฉีดวัคซีนตามวัย นอกจากนี้กุมารแพทย์ยังมีหน้าที่ดูแลเด็กอีกเช่น การประเมินสุขภาพและปัญหาอื่นๆของเด็กเช่น เด็กมีน้ำหนักสมส่วน มีพัฒนาการสมวัยหรือไม่ ภาวะโภชนาการอยู่ในระดับไหน ได้รับวัคซีนครบถ้วนหรือไม่ นอกจากนี้ยังต้องให้คำแนะนำผู้ปกครองในการเลี้ยงดูเด็กแต่ละวัยอีกด้วย ดังนั้นแล้ว กุมารแพทย์จึงไม่ใช่มีหน้าที่แค่ตรวจเด็กเท่านั้น แต่ยังให้การแนะนำแก่ผู้ปกครองและการดูแลพัฒนาการของเด็กอีกด้วย ซึ่งสถานที่ทำงานของกุมารแพทย์นั้น จะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหรือคลินิกในแผนกกุมารเวช และสถานรับเลี้ยงเด็ก โรงเรียน หรือมูลนิธิเป็นต้น ผู้ที่ต้องทำงานร่วมกับกุมารแพทย์นั้นก็จะมี พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเหลือแพทย์ในการตรวจคนไข้ แพทย์ทั่วไปหรือแพทย์เฉพาะทางแผนกอื่นๆ และเภสัชกรซึ่งมีหน้าที่ในการจ่ายยาตามคำสั่งแพทย์นั่นเองค่ะ ประเภทของแพทย์ต่อมานั่นก็คือ สูตินรีแพทย์ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งครรภ์ การทำคลอด และโรคระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงได้แก่ โรคติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง โรคเกี่ยวกับประจำเดือนผิดปกติ การคุมกำเนิด ฮอร์โมนผิดปกติเป็นต้น ซึ่งสูตินารีแพทย์นั้นจะดูแลทุกเรื่องของผู้หญิงตั้งแต่เกิดจนแก่ โดยสถานที่ทำงานของสูตินารีแพทย์นั้น ก็จะเหมือนกับแพทย์ทั่วไป คือ ประจำอยู่ในโรงพยาบาล โดยจะประจำอยู่ในแผนกสูตินารีเวช ทำงานในห้องคลอด ห้องผ่าตัด และห้องตรวจผู้ป่วยนอก ซึ่งจะสลับสับเปลี่ยนไปตามตารางงานในแต่ละวันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของแพทย์ได้แก่ กุมารแพทย์ และสูตินารีแพทย์กันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้มาแบ่งปันพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะ ส่วนในครั้งถัดไปเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของแพทย์ประเภทใดนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย